สบายดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ที่เคารพรักทุกท่านนะครับผม สำหรับมื้อนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งวันนะครับที่ตรงกับวัน นะครับผมศุกร์ที่ สามสิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ สิบสี่นาฬิกากับสิบสี่ สิบสี่นาฬิกากับสี่สิบห้านาที อยู่ที่ วังปู่ปาริจิตนาคราชนะครับ ส่วนซ้ายมือก็คือเป็น สวนมันนะครับ ส่วนขวามือก็จะเป็นพื้นที่อยู่ตรงนี้นะครับ พี่น้องนะครับ ตามที่พี่น้องได้เห็นเนาะนะครับ ฮอดบริเวณด้านหน้าวังปู่นะครับ นะครับ แต่ละพื้นที่แต่ละห้องแต่ละอันนั้นก็ตามที่พี่น้องได้เห็น มาเมื่อนี้เฮาก็ พอดีได้ยินทางน้องดาด้านะครับ เพิ่นบอกว่าโอ้ย ตำมังหุ่งซะนะเพิ่นว่าได
มามามาตำตำ
เออผมก็เลยมาตามคำเรียกร้องเลยโอ้โหอย่าบอกไผพี่น้อง
ต้องตำหลายเนาะ
บ่าวเฒ่ากับสาวลูกครึ่งพี่น้องเอ้ย
ทำไมบ่ต้องตำหลายเนาะ
เออ เอาที่ดาด้าสะดวกเลย พอดีมาพอดีครับพี่น้องอืม
เพราะว่าตำหลายมันสิกินบ่เบิด
เออพ่อพ่อสะพ่อ
อืมเอาเอามาตำมาตำเจ้าน่ะ
โอ้มักม่วงหอยมัก มักอย่างก็มักหุ่งน้อยน้อย
โอ้ยตำไปแล้วเมื่อคืนนี่เหลืออีกเครื่องนึง
บ่
อืม
โอ้แสดงว่าหน่วยนึงตามได้อยู่เจ็ดมื้อแล้วนี่มื้อละหน่อยเนาะดาด้าเนาะ
เอาซ้ำนี่แหละเอาซ้ำนี่แหละมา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 ตำเจ้าน่ะ
เอาใดๆก็แล้วแต่เด้อพี่น้องเด้ออย่าลืมผลิตภัณฑ์ของมนต์อมโฮมซับนะครับเพราะว่าจะเป็นครีมเจลล้างหน้าเจลอาบน้ำครับเซรั่มทีพีคอฟฟี่ทีพีโกโก้ครีมกันแดดสบู่ฮันนี่โซฟครับรวมไปถึงคอลลาเจนพัทวิตซีครับ ศูนย์เก้าสองเจ็ดเก้าสี่เจ็ดห้าสองหกศูนย์เก้าแปดห้าหกห้าห้าสองหกหกศูนย์หกสามสองสี่สองห้าหกสี่สี่ศูนย์เก้าสองสามเก้าสองสี่สี่ห้าแปด add ไลน์ทีพีสกินออฟฟิเชียลนะพี่น้องเด้อผ่านยูทูบเบอร์
ตำตำตำเจ้าน่ะ
วังปู่ปาริจิตนาคราชทุกช่องนะครับพี่น้อง
นี่ยัง
โอ้โหขอบคุณหลายๆบรรยากาศ สุดยอดเลยพี่น้องเลย โอ้โห อบอุ่นอย่าบอกใครครับพี่น้อง
เจ้า เมื่อคืนนี่เจ้าขอเจ้าบ้านมาหอดมาคอยกิน
โปร่งโล่งสบาย
ค่อยกินข้าวใต้แสงเทียน
บอกโอ้มือแรกมากินน้ำได้บ่เนี่ย
อืมได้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 
โอ้โห โอ้เพิ่นตำโคกตำนี่โอ้ยสากใหญ่ อย่าบอกใครอ้วน
เดี๋ยวคอยก็แกงซุกแล้ว
บ่แกงเห็ดกระซุกแล้วบ่ดาดา
อืมปลาคอยก็ทอด
โอ้ โห หายห่วงเลยปลาแห้งก็มี อืมครับนะ ว่าอย่าบอกใคร ไม่ ผมมีข้าววะนี่
นี่นี่ ข้าวก็อยู่ในนั้นนะ
อืม
ข้าวก็อยู่ในม้วยนี่แหละ
หอมหอม
เจ้าจะเฮ็ดหยังเสียงดังแล้วไปตกใจเด้อ
ว่าทุกใหญ่กว่านั้นละ
อืม ไปตกใจเด้อ
ว่ามันแตงมันนี่หมดละ
แม่นเอามากินโลด
อ๋อมีของทุกอย่างด้วย
เจ้าเด้อไอ้ไม่เลย อ้
ด่าตัวเองเลยเจ้าอะ
เอาเอาตำตำตำ
ฮะ
ตำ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 มันเร่งมันเร่งมันเร่ง
อ่ะเร็วตามตาม
หืม
ครับมาหุงกะ
พันคนตาม
หน่วยน้อยพอดีพอดีเท่าไร
เออพอแล้วนะได้เอ้ย
เฮ้ยเสียดายมันเน่าเอาให้มันเบิดซะ
ว่า อือหือ
อืม
กินมันเบิดเด้อบัดนี้เด้อ
โอ้ยหายห่วง
ขอยเสียดายมันปิดแล้วล่ะ แต่อย่าใส่หลายเด้อเดี๋ยวขอยเข้มเด้อเด้อ
บ่
อืม
อืม
อ้าวน้ำตาลล่ะอยู่ซิเด้อน้ำตาลมี
โอ้พี่เขาแกงเฮ็ดหมดเลยนะ
นี่แกงเห็ดนั่นแหละ
แต่ถ้าเอาเฮ็ดมาจากไสนี่
เก็บอยู่นั่นแหละหน้าเฮานี่
ฮะ
เก็บอยู่หน้าเฮานั่นแหละ
เมื่อวานค่อยเก็บเมื่อเช้ามาดาด้าเก็บ
อืม
เก็บวันละ วันละห่อ
มาดึงมาดึงมาตูดมาเอา
โอ้ยต่ำส้มต่ำก็นั่งโซฟารู้
เอา อืม
รู้
อ้า นั่งดีๆนั่งดีๆ
โอ้โหมี
เดือนไง
สปอตไลท์นะ
มีหรือเปล่าน้ำตาลไม่ได้
น้ำตาลน่าจะไม่มี
โอ้มีกับคมเป็นคมพี่น้องเอ้ย
น่าจะไม่มีไม่เห็นน้ำตาลเลย
แล้วพี่จะเอาโคน
ฟาดยังก็บ่เข้าแล้วนี่ ได้ได้เลย
หืม
มีเจ้านี่โอ้ยหายห่วงมาตรฐาน
ผมบ่
พอดีคมกว่านี้บ่ได้อีกแล้ว ได้ละ
หืม
เราเป็นคน วัยสรุ่นไหน
บ่
วัยรุ่นน้อยค่ะ
ก็เลยต้องกินปลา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 เปรี้ยวหน่อยจังหน่อยเด้อ
ได้
อืมใส่จังหน่อยนึงพอ
ลุงพัน ลุงพันชอบกินเปรี้ยวๆอะ อะไรมีบุญ
กินเปรี้ยวมันก็จะมีประโยชน์อย่างหนึ่งนะ
อะไรอย่าแหวอย่าแหวมีบุญ
ก็คือเขาจะไปขับล้างไขมันในร่างกายใน นั่นนะ
อืม
คล้ายๆกับการดีท็อกซ์ลำไส้นะ
เวลามะเขือเทศก็ไม่มี
มันมีใส่นั่นเลยใส่มะนาว
ประมาณนั้น
แทนที่จะเอา แทนที่จะตำให้
โอ้ยมะเขือมะเขือแต่ถ้า โอ้มีหัวนอนมะเขือก็ได้
อืม
มันไม่มีตู้เย็นนะที่เราไปยกใส่ตู้เย็นเลย
อ๋อตรง ไอ้ห่วง เมื่อลงวันนี้เอาใส่ฮะ
หมดแล้ว
ใบมะกรูดเดี๋ยวบ่มีบ่
บ่มี ตามให้ตำ
ใส่นี่ใส่นี่
ตำผู้เดียวกินผู้เดียวก็ยังแซ่
ใส่ ใส่ไหมใส่
มะเขือใส่ไปแล้ว
ลุงพัน
เออ
ใส่ใบเตยไหม
เออได้เลย
เออ
พวกมะเขือกันหน่อยพวกใส่ลายมันก็ได้มันแซ่บ
ได้แต่ไหนมันได้แต่ไหนก็ได้อยู่มันได้
อ๋อมะกอกนี่มะซีดาเนี่ยบ่มีบ่
ใส่อ่า
เอามะกอกเราไปวัดมาเมื่อกี้เคยเห็นอยู่จ้ะ
เอาใบมะกอกไหม
มะกอกก็มีแต่มะกอกน้ำนั่นแหล้ว
โอ้ยตากแดดก็ร้อนโพดพี่น้องไง นั่งเก้าอี้ก็ได้หรอก โอ้ย
บ่มะกอกน้ำ
เออนั่งท่านี้ก็ได้เออเวลาไงหลังมันจะพอดีเลย
เออนั่ง ระวังหงายหลังเด้อ
โอ้ยหนึ่งหญิงสองชาย
ตาเฮากับเฮากับตูดเสียงมากพี่ก็ได้
อืม
เอาอย่างซี่ละ
เหนื่อยกูรู้
อืมเอาคนละครึ่งนี่นะนะ
แต่
บ่
อืม
สู้ไปด้วยกันนะ
จ้า สามคนเฮานี่
ลุงพลป้าแตนแฟมิลี่
อืม สามคนเฮาอายุรวมกันนี่ร้อยแปดสิบหมดแล้วนี่ เนาะดาด้านี่ก็ห้าสิบไทยบ้านนอกก็ห้าสิบ
ค่อย ยัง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 ป้าที่บ้านก็ห้าสิบแปด
ว่า
ห้าสิบแปด
โอ้น้ำปลาน้ำปลามา
ปลา
ผงชูรสนี่บ่ต้องใส่เนาะผงชูรสนี่เนาะ
ไม่ต้องใส่น้อยนะ
ไม่ต้องใส่ละผงชูรสนี่ เฮ้ยมันเกลือได้ด่าได้เลยนี่
ชูรสจ้ะ
ชูรสบ่
จ้ะ
โอ้โห คุณน่ะพี่น้อง
อืม
เขาจะใส่หลายเขาใส่จังหน่อยพอ อืม
อืมใส่เข้าไป
อืม อืม
อืม
ดูพ่อครัว
อืม
ไม่ได้แค่นี้ดอกไม้จะไปตากลานนู่น
ไม่
กลัวฝนตกอ่ะ
น้ำปลาบ่ดิ
อืมกลัวฝนตก
ว้าลุงพันธุ์
อ๋อหยุด
หรือว่า
หยุดน้ำปลาเค็ม
บ่เอาเกลือมาให้สั่ง
น้ำเปรี้ยวรสนี่มันเค็มเด้
ไม่เอาไม่เอาเกลือก็ไม่ใส่
ที่ปลรสมันเค็ม
เส้นมะฮุ่งบ่นี่
เค็มแล้วก็ หยวกหยวก
เรานับหรือยังว่าเท่าไหร่นี่มีกี่เส้นนี่
ไม่ได้นับเลย
เอาเอาอันนั้นมา
เอายัง
เอาโอ้มีมีมีซ้อนอยู่มีซ้อนอยู่นี่
แต่รู้
ได้แล้วค่ะ
<laughs> เสียดายเสียดายของหายาก ถ้าตามนี้มันจะทะลุนะ
ลืมเอาอันนั้นมา ลืมเอามะอึกมา
มาเกิกบอก
อืม
อืมมาอือ
ลืมเอามะอึกมา
เราตำใส่น้ำปลากับใส่โคกนี่ก็หายห่วง
โอ้โห
โอ้ยดู
แล้ว
ลีลาในการตำ
ท่าตำก็อร่อยแล้วเนี่ย
เอาใหญ่ๆมาเนี่ยมักใหญ่แต่ด้าน
นี่ยังสากบอก
บอบออันนี้นะ
อ๋อ
ตำเหมือนกันถ้าจะวิ่งกับลุงพันธุ์ ลีลาในการยั่วยั่วยั่ว
ไปเอาพักสะเงียงมาเฮ้ยไปเอาไปอีตู่มามากินนี่
ไอ้ตู่บอก
บอบอเอาเอาซ้อนมาก่อนมันจะเพิ่งไปดาด้า
จ้า
มันต้องใส่ปลาแดกแล้วมันบ่พอปลาแดก
มันไปเอาตรงไหนไม่ได้ไม่ได้
ปลาแดกขวดบ่มีบ่ดาด้า
ไอ้ตู่อยู่หน้าบ้านน่ะเสาไฟฟ้านั่นดิ
ปลาแดกขวดมันบ่มีบ่
ไม่มีมันมันหมดอายุแล้วมันหมดหมด
บ่ เอองั้นก็ต้องใช้จ้ะ
ไม่ต้องใส่
เอาใส่น้ำปลากับเกลือเอาก็เหลือเฟือแล้ว
จ้า
แบบบ้านๆเนาะ
เดี๋ยวมาดูผักอีตุ
ไม่ไอ้ตู่อยู่เสาไฟน่ะ
บ่
นะ
ไหน
เสาไฟเดินไปเลย
เออมันต้องรุ่นนี้ดาด้าหายห่วงเลย
เดินไปน่ะเสาไฟน่ะกำลังงามงาม
มีแต่ดอกไม้ก็มี
มี
โอ้ยเนาะ เบิ่งกล้องให้ดาด้า
กล้องก็บ่เห็นแล้วเจ้ายายหนีแล้วเนาะ
ตำเอาแบบจนจนมีน้ำหมูออกเนาะ
เออ
ตำแบบโบราณนะ
เอาพุ่นละ
มีข้าวเหนียวอยู่บ่ดาด้า
มีแต่ข้าวสวย
ได้เลยข้าวยังกิน
กินรูด
อันนี้กินได้ไหม
ไม่รู้เหมือนกัน
น่าจะกินได้อยู่
อืมตำจนน้ำมะละกอออกครับ
ไม่น่า ไม่น่ากินได้นะคะ
โอ้ยผักกินนี่ของไม่ได้ก็งามนะเนี่ย
อืม
รับรองมัน
ผักผักแซวใช่ไหม
หายห่วง
ผักแพรว
ผักแซว
ปลาแดกใส่ป่ะเนี่ย ใส่ปลาแดกตอดปลาแดกตู้
อืมจกกระปุกลงไปพี่น้องเอ้ย
โอ้คือหอมแท้นี่ หอมสับปะรดนัดนะนี่ อ๋อปลาแดกหอมสับปะรดนะแต่ปลาแดกมาไงน้อย
ไม่ได้ซื้อมามั้ง
นี่ดาดา
ฮะ
ปลาแดกมาอะไรคือหอมมังนัดแท้
ปลาร้าที่คุณยายที่มาขายปลานั่นแหละ
อ๋อตัวเราเอามาไหนเนาะ
เพิ่นมาขายปลาเพิ่นว่าขายบ่เบิดเพิ่นก็ไปเฮ็ดปลาแดก
เราเฮ็ดเองบ่
เออ
ปลาแดกมันเฮ็ดเองบ่นี่
แม่น
ลุงพันธุ์แล้วผักตู้มาใส่อะไรเนี่ย
หึ
ไปตู้เพิ่นจะมากินกับ
ตำใส่ตำส้มเหรอ
เออมากินกับ
กิน
แซ่บแซ่บแซ่บ
ใส่ตำส้ม
เห็นแต่เขากินกับอันนั้นนะ
อะไร
อิ่ม
เออเขาเอามากินกับอันนี้มันแซ่บเลยเอ้ยหอม
เอาบ่มีผักกับเนาะ เอาบ่มีผักกับเฮาก็เอาอันนี้ละ
โอ้ตัวนี้น่าจะเป็นปลาคอ
โอ้ยอย่าเลือกปลาหลาย
หืมมันใหญ่หลายมันจะกินลายหมู่บ้านนะ
มันสิแปดแล้วมันสิมีได้กิน
อืม
นี่มันต้องทำแบบนี้ ผมพอได้สี่นี่สองสามคำ
อืม
เออ
ลุกเล่นแถวพาวเลยนะ
หวาน แต่ไม่มีแผ่นดินอยู่เลย
<laughs>
<laughs>
แล้วผักบัวแล้วตำส้มมาใส่อะไร
หืม
กินคาคกเลย
โอ้ยสุดยอด
ป้าตัวนี้ อืม
โอ้
อย่างอย่างอย่างไปในบ้านนี่เป็นระดับเซฟมืออาชีพ
มันเป็นหยังปล่อยใจอันนี้ก็ได้
เออ
อืม เฮานี่มันเซฟฟันน้ำนมไปผมน้ำนม
เออ เออ
อืมเซฟ ปกติ เขาเอิ้นหยัง เซฟระดับ
พอแล้วพอแล้วพอแล้วคุณพัน
หืมพอแล้วบ่เจ้าสิฟ้าไปใส่
เอา
รับเดี๋ยว
มันต้องมันจกมันจงให้มันไว้
มันสิกินข้าวบ่อิ่มแล้วสิได้ไปหับนักเรียนเหรอได
โอ้มื้อนี้ทางภารกิจลุงช่างมื้อนี้
บ่
เออมันมันแจ้งความประสงค์มาแล้ว
เอาเพิ่นเพิ่นไปประเทศอาหรับเพิ่นสิกลับมาทันบ่
หืมอุ้ย
อย่าแล้วกล้องแตก
<laughs>
เดี๋ยวได้ไปซื้อสากไหนมา
หืม
รุ่นรุ่นนี้รุ่นมาตรฐานนะนี่
โอ้ยค่อยไปเห็นสายข่อยก็เด้งใส่ไปตากเลย
บ่
ไม่มันเหมาะมือดีนะสาก
ข่อยเห็นอันใหญ่ๆ ข่อยเห็นอันใหญ่ๆเขาบอกว่าปูปูเอาไหมปูปูก็บ่เอา
เอามาเลยเหรอ
ไม่เอา
อ่ะอันนี้แหละอันนี้แหละพอดีเลยเนี่ย
อันนี้เนี่ยค่อยเอามาให้มันพอดีเหมาะกับครก เพราะว่าอันอันครกค่อยมันน้อยอันนั้นมันใหญ่
หืม บ่ได้น้อยได้พี่รุ่นนี้มาตรฐานนะ
บ่
อ่า
ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ
ถึงครบจะน้อยก็สากก็ใหญ่ก็หายห่วงนะนี่บอกให้นี่
ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะ
สากรุ่นนี้อย่าใครอย่ามาเซลหน้าบ้านนะ
คุณ คุณค่ะพี่น้องเอ
อืม้
ยเสียบหลายเสียบหลาย
โอ้น้ำลายเลีย ลุงพัน
รับรอง
ลุงพันคือน้ำลายบึ้งบึ้ง
บ่เผ็ด กะเค็ม แล้วก็ส้ม หายห่วงเลยก็ได้
มีทุกรสบ่
อุ้ย
มามามากินกิน
เดี๋ยวค่อยๆไม่ยากไปล้างสากก่อน
เดี๋ยวค่อยล้างเดี๋ยวค่อยล้างมามาค่อยล้างเอง
ค่อยค่อยค่อยเพราะว่าค่อยเป็นคนทำ
เอา
สากก็สากค่อย
นะ
มาค่อยล้างครกมันเจ้าล้างจาน
เออ
เออค่อยนั่งดู
เออเจ้านั่งเบิ่งให้กำลังใจ
เออ แต่ก็จะมากินด้วย
เออ
สามค
มามา
ไปล้างเรียบร้อยเลยทั้งคงทั้งสากนะ
จ้าขอบคุณค่ะ
นี่
มาพี่น้องเอ้ย
ถ้าเราเก็บไว้มันแห้งแล้วมันล้างยา
โอ้
กรู้ไหม
อืมมันจะติดโคกติดสากเนาะมันจะล้างยาก
ไหว
มากินแกงเห็ดพี่น้องเอ้ยแกงเห็ดแกงเห็ดแซ่บแซ่บแซ่บ
นี่ โอ้โหบรรยากาศ หายห่วง
เดือนไงเดือนไง
บ่มีกระทุกก็มี
ำเวลาถือแก้มาหน่อยไหม
ไปไปถือแก้ไปหน่อย
มันร้อนเย็น
โอ้ยทุกคนก็ได้
อืม นะดึงตูดไปอีก
อุดมสมบูรณ์แท้ แล้วมากอกกับมีหวัน
เอาละ
โอเค มานั่งให้
เจ้าสีให้ไปใส่
บอกไปเอื้อนเจ้ามานั่งกินข้าว
จะไปไหน
อืม
ยางวนไปวนมาเลยไปหอดเวลาไปห้ามเด็กหน่อยละสามโมงแล้วนี่
นี่ค่อยมักแบบนี้
โอ้นั่นเด็กเก้าอี้นั่นดิ
เก้าอี้ให้ท่านประธานท่านอาวุโส
อ๋อ
เอามาทานเอาไป
อ่า
เออ
ข้าวไป
เอาคันตู้เจ้า
แต่ก็ได้กินข้าวก็จะชิมส้มตำ
เฮ้ยจิ้มมึงแกงเห็ดหอยเด้อแซ่บเลยพี่น้องเลย
ฝีมือลุงพันธุ์
เอาปลาแห้งปลาย่าง
อ๋อตรงมีโอกาสได้มากินข้าวกับน้องดาด้าแล้วก็พี่ไทยบ้าน ก็เป็นพี่ใหญ่เราได้นี่
เนี่ย
ผู้ใหญ่พี่โตเด้อ
อืม
เอาทำแม่ข้าวเจ้านั่นน่ะ
ก็ปีนี้ก็เข้าแปดสิบสี่เนาะก็ยังยังยังใครอยู่
แปดสิบเลยเหรอ
อืม
แปดสิบสี่เลยเหรอ
อืมห้าสิบแปดเลยเนาะ
อืม
ห้าสิบแปดโอ้ยพอดีห้าสิบแปดห้าสิบเอ็ดห้าสิบสาม
ห้าสิบสามหรือ
ของท่านห้าสิบ
ห้าสิบสามเนาะ
โอ้ยซ้ำกันบอกเขา
ของท่าน
มึงทำกันเจ้าค่อย
ดู ห้าสิบแปดก็ยัง
อืมหายห่วงดูค่อยบุญหน้าบุญหน้า
โอ้
เขาจะไปหาหมออยู่นี่
เด็ดปิดอ่ะ
ล็อกเหรอ นิ้วไม่ล็อกเหรอ
เจ้าคือเป็นโรคคือคอยแท้
มันมันบอข้างข้างนี้มันอ่อนแรงไปครึ่งซีกนะ
โอ้ย
ข้างนี้
ไปอยากหัวเด้เนาะ
ค่อยได้ยินแต่เจ้าว่านิ้วล็อก
นิ้วล็อกนี่แหละ
ตอนนี้แขนค่อยล็อกแล้วตอนนี้โอ้ยแขนค่อยล็อกถือล็อกแล้วแขนขาค่อย ยังดีไหน อืม
ค่อยบ้านไปให้บ้านเอาโลกมาขยายเลย
ไปบ้าน เบิ่งเบิ่งกล้องไว้เบิ่งกล้องไว้ยัง
เอาโลกมาให้มา
เออ
อืม
อืม ได้ละ
หืม
ผู้ใดปอกหมกแดงคือแซ่บแท้
มามา
เอ้ย
อืม
อ่าสวัสดีค่ะมาเด้อมาเด้อตุ่มโฮมกันย่ำมือเที่ยง
มาเจ้าเจ้าจะกินไม่เจ้าหันมาหาค่อยเนี่ย
อ้าวคอยสิหันไปหาเจ้านี่ละ
อืม
กล้องอะไรไม่ส่องไม่เห็นคนเลย
นี่
ขาวโซ่ไปหมด
อืมหมักแตงในกระกรอบเนาะ
อืม
กรอบบ่อ้าย
หมักแตงน้อยใหญ่แท้ได้เจ้า
พลาลุงพันธุ์มากินดาด้าก็อยู่ที่กล้องพลาลุงพันธุ์ตำส้มดาด้าบอกมามามากินมากิน
อืม อืม แล้วไปดาด้า
เดี๋ยวแล้วเดี๋ยวแล้ว
อืมไปนั่งกินอยู่พุ่นก็ได้ได้
เออเห็นหมดแล้ว
อ่าเชิญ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 นั่ง
เดินไปทานนะ
ดาด้าห้าสิบสามไทยบ้านนอกก็ห้าสิบสามเป็นร้อยหก มาบวกกับป้าในบ้านอีก
เอา
ห้าสิบแปดอืม ก็ร้อยห้าสิบ
เอาเอาเอาแกงเห็ดแกงเห็ดแกงเห็ด
บวกกับหกสิบ เป็นร้อยห้าสิบ
อืม
แปดบวกสาม ก็เป็นสิบเอ็ด ร้อยหกสิบเอ็ด
เจ้าบ่าวอยู่หันหลักพอดีกินเห็ดเบิดปะ
มื้อเช้านี้ดาด้า ลำกันสองคนมื้อเช้านี่ คือพี่น้อง เอฟ ซี เพิ่นอันเป็น เส้นเลือดตีบ